มาดูถนนหน้าโรงเรียนนะคะ การทำถนนของเขาหน้าโรงเรียนเขาจะเว้นวรรคแบบนี้ ไม่ให้รถวิ่งเร็วนะคะ เวลารถวิ่งเร็วแล้วเข้าโรงเรียนเด็กๆเลิกเรียนแล้วอันตรายนะคะ แล้วก็เขาจะมีทางม้าลายให้ เขาจะมีทางม้าลายให้นะคะ แบบนี้ให้เด็กๆข้าม เราก็จะต้องจอดทุกครั้งที่เราขับรถเลี้ยวซ้ายนะคะ ก็ต้องระวัง วันนี้เรามีนี่ป้อนค่ะ นี่ป้อนนะคะนี่ นี่ป้อน นี่ป้อนตัวนี้ เป็นยาแก้ปวดได้ดีนะคะ ทางยุโรปเอามาทำยาแก้ปวดเส้นปวดเอ็นค่ะ เขาจะบดผงผงแล้วก็ชงกินเป็นน้ำชานะคะ ไส้ในเขาจะมีเป็นเส้นๆ ถ้าเราไม่ใส่ถุงมือ มันก็จะบาด มันก็จะจิกเข้าไปในเนื้อเรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะผ่า และเม็ดเขาจะเยอะมาก เม็ดนี่ป้อนค่ะ ชื่อนี่ป้อนนะคะ เม็ดเขาจะเยอะมากค่ะ ถ้าเราผ่าออกมา มันใช้เวลามากในการผ่าแล้วก็คว้านเอาเม็ดออก พอเม็ดแล้วก็จะมีเป็นขนข้างในค่ะ ขนข้างในเนี้ยก็จะทำให้บาดมือนะคะ คือมันจิกเข้าไปในเนื้อเราได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ เนี่ยดูเนื้อในเขาจะเป็นขนๆนะคะ ตรงเม็ดเขาจะเป็นขนๆค่ะ ถ้าเราจะจะผ่าต้องใส่ถุงมือนะคะ เนี่ย อันตรายมาก มันจะมันจะจิ้มเข้าไปในเนื้อเรา มันจะรู้สึกแสบๆคันๆค่ะเนี่ย เนี่ยเม็ดเขาจะเยอะมากค่ะ นี่ป่น แล้วเขาจะทำมาเป็นแอซุปค่ะ ที่นี่เขาบดละเอียดกรองออกมาแล้วก็เป็นซุปนะคะ สดค่ะ ร้อนๆเป็นซุปนี่ป้อนนะคะ และเป็นยาด้วยค่ะ ทางยุโรปทำเป็นยาแก้ปวดนะคะ แก้ปวดได้ดีมากค่ะ ที่บ้านก็เอามาหมักนะคะ หมักเป็นน้ำหมัก สมัยก่อนนี่เก็บมากค่ะ เดี๋ยวนี้เลิกเก็บแล้ว มันเยอะมากค่ะเนี่ย แล้วก็ต้นเขาจะมีหนามก็ต้องระวังเวลาเก็บหนามเหมือนหนามดอกกุหลาบค่ะ แต่ไม่ใช่กุหลาบนะคะ ดอกก็เหมือนดอกกุหลาบค่ะ เวลาเขาจิ้มมือก็จะเจ็บนะคะ เวลาเก็บก็ต้องระวัง นี่ชื่อนี่ป้อนนะคะ นี่ป้อนค่ะ เยอะ ที่นี่ขึ้นตามถนนหนทางนี่เยอะมากค่ะ เวลาเก็บเราต้องระมัดระวัง ถนนม้าลายทางเข้าโรงเรียนตรงนี้เราก็เขาจะมีทำเป็นเนินตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีทางม้าลายให้เด็กๆข้ามนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะมีขั้นอีกรอบหนึ่งไม่ให้รถวิ่งเร็วค่ะ ที่นี่เขาทำอะไรเขาทำเป็นมาตรฐานมากๆค่ะ เขาคำนึงถึงเด็กเป็นส่วนใหญ่ ระมัดระวังในการขับรถ ขับได้ไม่เกินสามสิบ และตรงนี้ถ้าจอดรถตรงนี้ก็ต้องระมัดระวัง อาจจะเจอใบสั่ง แล้วแต่ แล้วแต่เขาจะมาตอนไหนเราไม่รู้ วันนี้โรงเรียนตรงนี้เงียบค่ะ เด็กๆคงออกไปเดินเที่ยวกันตามป่า วันนี้ไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะ เนี่ย ตรงนี้ เขาทำอย่างดีค่ะ อันนี้ก็ทางเข้าโรงเรียนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหลังนิดนึง วันนี้เด็กๆเงียบค่ะ ไม่มีเสียงเลย น่าจะออกไปเที่ยวข้างนอกกันหมดแล้ว แล้วแต่แผนกใครแล้วแต่ชั้นไหนชั้นไหนค่ะ อ๋อ ยังมีอยู่นะคะ ยังมีเด็กเข้ามาเล่นอยู่ค่ะเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้ค่ะเป็นสนามเล่นนะคะ เราก็ไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้แต่เราไปได้ค่ะ แต่เราจะดูว่ามีเด็กกี่คน โอเคนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศทางเข้าโรงเรียนด้านหลังค่ะ ด้านหลังที่จะเข้าไปทางนี้นะคะ ด้านหน้าอีกทางหนึ่งก็ทางโน้นนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ